ล FC บอกได้เลย งานนี้ไม่มีเหตุผลใดๆทั้งสิ้น พูดกันไปมั่วซั่วยิ่งคนวงนอกนี่พูดมั่วใหญ่เลยนะ อย่างก็ตาเห็นอย่างก็ตัวเองมาอยู่ในเหตุการณ์เอาพูดง่ายๆ <laughs> อย่างก็อยู่ในเหตุการณ์นะพูดเป็นตุเป็นตะนะครับ ความเป็นจริงมันไม่มีหรอกนะครับบอกตรงนะ เราอยู่ที่นี่เรายังรู้เลยนะถ้ามีเราก็รู้แล้วสิ เพราะคนเราเนี่ยนะถ้ามันมีความลับอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวมันก็บอก เดี๋ยวความลับมันก็ต้องเปิด นะ เพราะอะไรเนี่ยมันทนไม่ไหวหรอกเพราะว่าอย่าลืมว่าเขาเอาบอลทาปากไปแล้วนะ <laughs> เอาบอลทาปากไปแล้ว มันต้องคันปากมันต้องพูด ต้องพูดเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับที่จะ ความลับที่จะไม่ถูกเปิดเผยต้องมีเปิดเผยแน่นอน แต่เราก็ยังไม่แน่ชัดนะ แต่ยังให้ ขานี้เข้ามาพูดเนี่ย แอดก็ความน่าเชื่อถือมันไม่มีไงเพราะอะไรอ่ะ เขาบอกว่าเขารู้ทุกเรื่องรู้ทุกอย่างเอ้ารู้ทุกเรื่องทำไมไม่บอกแต่แรกตรงนี้ต่างหาก ถูกไหม คุณบอกคุณรู้แต่คุณปิดบังไว้อย่างเงี้ย แล้วคุณก็ไปโทษ คนอื่น ว่ากระทำความผิดตอนนั้น มันก็โทษ เขาทำแบบนู้นทำแบบนี้เอาไปซ่อนไว้ เอาไปแช่ในถังน้ำแข็งอย่างเงี้ย FC อันเนี้ยถ้าคุณพูดอย่างนั้นคุณใส่ร้ายเขาเลยนะ แล้วปัจจุบันนี้ก็ไม่ใช่คนนั้นที่คุณบอกด้วยคนละคนอีกคุณยิ่งใส่ร้ายเขาเต็มๆเลย คุณไปทำอย่างนั้นทำไม ถูกไหม คุณไปบอกอย่างนั้นแรกๆคุณไปบอกยังไงว่า ขานี้แน่นอน เห็นไหมแล้วตอนนี้บอกไม่ใช่แล้วเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งแล้วเอ้ามันจะน่าเชื่อถือที่ไหนคนเรามันต้องพูดคำไหนคำนั้นนี่ถูกไหม พูดคำไหนคำนั้น แต่นี่ไม่ใช่ไง FC รู้ก็ทั้งรู้ว่าไม่ใช่ แต่คุณกล่าวหาเข้ามา แล้วถ้าไม่บอกถ้าคุณรู้ว่าใช่ใครคนไหนแต่คุณไม่พูดเท่ากับคุณช่วยกันปกปิด ช่วยกันปกปิดนะครับปกปิดความเป็นจริง แทนที่จะไปบอกให้คนอื่นเขารู้แทนที่ไปบอกแล้วเรื่องทุกอย่างมันจะกระจ่างขึ้นมา กลับไปช่วยกันปกปิดไว้อันนี้แหละ ก็คือช่วยกันปกปิดคนกระทำความผิดเนี่ย ผิดนะ รู้แต่ไม่บอกอ่ะ <laughs> แล้วให้เข้าใจผิดกันอย่างนั้นไปเลยอย่างเงี้ยจนกระทั่งเขาโดนคดีอย่างเงี้ย FC คิดเอาง่ายๆ เขาไม่เกลียดก็แปลกแล้วนะครับบอกตรงเขาไม่เกลียดก็แปลกแล้วล่ะ ใช่ไหม ใส่ร้ายใส่ความเขาปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนใจไปใส่ร้ายคนอื่นอีก แล้วความคำพูดเนี่ยมันไม่น่าเชื่อถือแล้วบอกตรงนะครับมันไม่น่าเชื่อถือแล้วคำพูดคนเรานี่ ไม่นิ่งไง มันก็ต้องย้อนถามว่าแล้วแต่ก่อนทำไมไม่บอกเราก็ต้องย้อนถามตรงนี้ว่าแต่ก่อนทำไมไม่บอก บอกเข้าไปสิ ช่วงแรกๆอ่ะ มาบอกตอนนี้มันไม่มีผลใดๆทั้งสิ้น อย่าไปพูดเลย พูดก็เข้าตัวเปล่าเอายิ่งพูดยิ่งเข้าตัวนะ เพราะอะไรอ่ะก็คุณรู้ว่าคือใครคุณรู้ว่าเป็นใคร แต่คุณไม่บอกคุณช่วยกันปกปิดมาตั้งแต่ 4-5 ปีจนกระทั่งเขาโดนคดีโดนอะไรไป อันนี้ผิดไหมล่ะ ผิดสิผิดเต็มๆเลยล่ะ ใจไม่ถึงไม่กล้าไปบอกไม่กล้าไปพูดแล้วแถมยังใส่ร้ายเข้าไปอีกเนี่ยโอ้โหอันนี้หนักเลย หนักเลย ถือว่าไปใส่ร้ายใส่ความให้เขา ให้สังคมเขาเข้าใจผิดอย่างนี้เลย สังคมเนี่ยเขาเข้าใจผิดเลย ชัดเจนไหม เข้าใจผิดสิ เพราะว่าสังคมเขาเชื่อไปแล้วไง ไปเชื่อไปแล้วว่าใช่มีคนบางกลุ่มเขาก็เชื่อ เขาก็เชื่อ แล้วก็แต่ว่าบางพวกบางกลุ่มเขาก็ไม่เชื่อเพราะก็ดูจากเหตุและผลเนี่ย ไม่น่าจะเป็นไปได้ แล้วปัจจุบันนี้ยิ่งตอกย้ำไปอีกว่าที่บอกมาแต่สมัยแรกๆนะมันเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้น อ่ะเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้นเห็นไหม ใครจะเชื่อล่ะคราวนี้ หลอกลวง FC มาได้ตั้งนาน และตอนนี้อย่ามาเผยอย่ามาบอกว่ารู้ทุกเรื่องรู้ทุกอย่างแต่ไม่มีหลักฐานโอ้โหตายเลย <laughs> ไม่มีหลักฐานพูดไปลอยๆว่างั้นเถอะ พูดไปเพื่ออะไรให้คนดูเข้ามาเหรอ ให้เอายอดวิวหรือยังไง ใช่ถูกต้อง คนกลางคืนนั่นแหละใช่เลย หายตอนประมาณยังไม่ถึง8 โมง ทำไมเราถึงรู้ว่าทำไมถึงไม่ถึงตอน8 โมงเพราะว่า ก็ยายแตงโมเขาบอกอยู่ นะอันนี้ต้องขอเอ่ยชื่อขึ้นหน่อยเนี่ยก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเป็นเรื่องจริง ก็ยายแกบอกว่าแกเห็น เด็กกำลังหาค้นหาอะไรกันอยู่เนี่ยกำลังเดินหากันเป็นขบวนเลยหากันนู่นหากันนี่ แกก็เห็น แล้วแกก็ถามว่าเอาหาอะไรเขาบอกว่าหากวางน้อยกวางน้อยหายไปไหนไม่รู้ เขาบอกลองไปหาดูซิมันอาจไปเล่นที่ไหนก็ได้เขาก็ยังพูดอย่างนี้แล้วสักพักเดียวเขาก็ได้ยินเสียงเพลงชาติ นะก็ไม่รู้ใครเปิดวิทยุไว้แหละนะครับมันได้ยินเสียงเพลงชาติก็คือ8 โมงแล้วนั่นนะเขาจะจำตรงนั้นเอาไว้ นั่นก็หมายความว่าหายตั้งก่อน8 โมง แล้วตอนนั้น เขาอยู่ที่ไหนกัน เขาก็วัด GPS อยู่ในสวน คนละที่เลยห่างเป็นกิโลกิโลอ่ะกิโล2 กิโลนู่นนะ ห่างกันอยู่ เขาวัด GPS แล้วมันจะหายได้ไงอ่ะตอนนั้น เห็นไหมตอนนี้มันก็ไม่ได้แล้วไอ้สิ แค่นี้ก็ผิดแล้ว แอดเชื่อเขาเพราะอะไรเขาเป็นชาวบ้าน แล้วเขาก็ให้การอย่างนี้มาโดยตลอด เขาก็ให้การอย่างเงี้ยมาโดยตลอด แล้วเวลาขึ้นไปข้างบน ศาลไทฟง เขาก็ให้การแบบเดิม แต่การเขียนนะครับวิธีการเขียนสำนวนการเขียนนะครับของตัวตุ่น อาจจะเขียนไปอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งมันไม่ตรง เห็นไหมที่บอกว่าแกบอกว่าขึ้นไปข้างบนแกบอกเขาให้กระดาษมา2แผ่นให้เลือกอย่างหนึ่งอย่างใด2แผ่นนี้ จะไม่เหมือนกันคำพูดคนละอย่าง เขาบอกว่า เขาจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่ได้เพราะว่าเขาอ่านหนังสือไม่เก่ง <laughs> เขาเลยเขาไม่เลือกเลยสักแผ่นหนึ่งเขาว่างั้นไม่เลือกสักแผ่นหนึ่งเขาเลยพูด ในตามความคิดของเขาเขาคิดยังไงเขาเจอยังไงแบบไหนเขาก็พูดไปแล้วมันก็ไปตรงอีกฉบับหนึ่งอีกแผ่นหนึ่งที่ตรงกัน โดยที่ไม่ต้องดู แต่มันไปตรงกับคำพูดที่เขาพูดอยู่ แล้วลงมาข้างล่างเขาก็หาว่า ช่างใหญ่เนี่ย เอาเงินไปยัด นะครับเอาเงินไปว่าจ้างให้พูดกลับคำเขาว่าอย่างนั้นแต่ไม่ใช่เลย นะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันเล่นใหญ่เลยหาว่าทั้งใหญ่เขาเอาเงินไปว่าจ้าง พยานนะครับ ว่าให้พูดแบบนู้นแบบนี้ซึ่งจริงๆเนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้กลับคำใดทั้งสิ้นเขาก็พูดคำเดิมแหละ แรกที่เขาให้การเขาก็พูดแบบนั้น เขาก็บอกว่าเขาพูดแบบเดิมแล้วขึ้นไปข้างบน ก็พูดแบบเดิมแต่ยังไงในนั้นในเนื้อหาเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าเขาเขียนบันทึกไปว่ายังไงบ้างตอนแรก ไม่เห็นไม่รู้ เพราะว่าอ่านหนังสือไม่เก่ง จริงๆการให้การตอนแรกนะจริงๆเนี่ยพอให้การเสร็จปุ๊บ เขาก็จะให้ใบไอ้ที่เขาพิมพ์ออกมาให้เราอ่าน จริงๆมันเป็นอย่างนั้น นะแต่ว่าเขาอ่านไม่ได้มันก็จบสิ <laughs> กลายเป็น9 โมง 10 โมงไปนู่นน่ะ FC เวลาก็เปลี่ยนไปไง เห็นไหม มันถึงว่าพอลงมาเนี่ยมันถึงกล่าวหาว่าฝั่งตรงข้ามมันกล่าวหาว่าเนี่ย พูดไม่เหมือนเก่ามันว่างั้นพูดไม่เหมือนเก่า พูดทำไมพูดไม่เหมือนเก่าขึ้นไปข้างบนทำไมพูดมาแบบนี้ทำไมพูดไม่เหมือนเก่านู่นนั่นทำไมไม่เหมือนเก่าเขาก็พูดเดิม แต่คนที่ทำเนี่ยแหละคนที่พิมพ์ออกมาเนี่ยมันไม่เหมือน นี่ไง FC ดูตรงนี้ ดูตรงนี้ นะมันออกมาในรูปแบบนี้ แล้วเวลาเขาขึ้นไปข้างบนเขาก็ให้พูดคำเดิมเขาบอกว่าพูดยังไงก็พูดอย่างนั้น ไปถามทุกวันนี้ถามแกเนี่ยแกก็พูดเหมือนเดิมอยู่เดิมแอดไปถามแล้ว ถามมา2 ครั้งเนี่ยเขาก็พูดเหมือนเดิม เขาบอกว่า ตั้งแต่แรกยังไงก็พูดอย่างนั้น เห็นไหมแต่เขาก็พยายามจะดึงจาก8 โมงไปเพราะอะไรเขาพยายามดึง8 โมงไปให้ไป10 โมงนู่นน่ะ10 โมงกว่าไปทำไมต้องไปทางโน้น9 โมงกับ10 โมงทำไมให้ไปทางโน้นเพราะอะไรมันจะได้ match เวลากับช่างใหญ่ที่เขาออกมาไง จะได้ match เวลาตรงนั้นแต่จริงๆมันไม่ใช่ มันผิดเพี้ยนตั้งแต่ตอนนู้นแล้ว มันผิดเพี้ยนตั้งแต่ตอนนู้นแล้ว FC นะมันผิดมานานแล้วนะครับ เพราะอะไรเนี่ยครับเขาทำไมให้ไปเวลาให้มันไปใกล้10 โมงไปแถวๆนู้นเพราะอะไรเพราะว่ามันจะได้ match กับเวลาที่เขา ออกมานะที่จะเตรียมตัวไปส่งพระ ตรงนั้นอ่ะช่วงเวลาคาบเกี่ยวเนี่ยส่งพระ แอดไม่รู้ว่าส่งประมาณ11 โมงหรืออะไรเนี่ยประมาณ11 โมงหรือเปล่าประมาณเนี่ยเขาจะเอาช่วงว่างตรงเนี้ยประมาณ10 โมงกว่าเอาช่วงนี้มาเล่นงาน <laughs> 8 โมงกว่าเนี่ยเขายังอยู่ในสวนกันอยู่เลยนะครับตอนนั้น เห็นไหม เขาออกมาประมาณ9 โมงกว่าหรือเปล่าเนี่ยประมาณนี้แหละนะมันก็จะ หาไทม์ไลน์ตัวเองไม่ได้เขาก็จำไม่ได้หรอกเพราะคนเราแม้แต่มีมือไอ้พูดง่ายมีนาฬิกาผูกอยู่ข้อมือก็คงไม่ดู ไอ้ที่เขาพูด5 นาที10 นาที8 นาที8 โมง 5 นาที8 โมง 10 นาทีเนี่ยเขาพูดลงตัวแบบนั้นนะแต่ความเป็นจริงเนี่ยเขากะประมาณการทั้งนั้นไม่มีเป๊ะได้หรอกเวลานะ ใช่ครับผมคุณวิโวมันก็เป็นอย่างนั้นแหละแอดถึงจำได้คำพูดของคนในนี้ แอดถึงเชื่อเพราะว่า แกบอกว่าเวลาแกขึ้นไปข้างบนแกก็พูดแบบเดิม แกก็พูดเดิมนั่นแหละ แล้วลงมาข้างล่างเขาบอกพูดไม่เหมือนเก่าหาว่า เขาเอาตังไปยัด ไม่มีถามทุกวันนี้เขาไม่ได้มีได้อะไรสักบาทเขาพูดอย่างเงี้ย ก็คือได้ลำนี่แหละ <laughs> ก็คือมาลำกับองค์ปู่นี่แหละแค่นั้นเอง FC ไม่เกี่ยวอะไรเลย เห็นไหมมันชัดเจนไหม FC มันชัดยิ่งกว่าชัดอีก ใช่ครับผมมันต้องอย่างนั้นแล้วคุณประสิทธิ์นะครับ เห็นไหมแค่นี้มันก็ไม่เข้ากันแล้วมันไม่เข้าเลย แล้วก็ ที่วัดอีก เขาก็หาว่าแกเนี่ยไปพูดบอกว่า ผมเกือบจะไม่ได้มารับพระแล้วเพราะว่าหลานหาย แอดก็ถามช่างใหญ่ว่าช่างใหญ่ก็พูดแบบนี้เหรอเขาบอกเขาไม่ได้พูด เขาไม่ได้พูดเลยเขาพูดอย่างนี้เลยแกไม่ได้พูด แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาพูดมาได้ยังไงอย่างเงี้ย FC ก็คิดเอาแล้วกัน แอดถามเขาตรงๆเลย ตอนนั้นไปด้วยกันอยู่ใช่ไหมไปเดินขึ้น ไปถ้ำวันนั้นอะที่แอดขึ้นไปกับแก แกก็ถามไปเรื่อยคุยกันไปเรื่อยนะเดินข้างบนทางแล้วก็คุยไป พอไปนั่งอยู่ข้างบนก็คุยกันไปเรื่อย เรื่องนู้นเรื่องนี้ เรื่องการทำตรงนี้มั่งเรื่องทำนู่นทำนี่เรื่องเวลาเรื่องไทม์ไลน์ตรงเนี้ยก็ถามไปเรื่อย เห็นไหมก็ได้คำตอบ แค่บอกว่าไม่ได้พูดเลยว่า หลานหายแล้วไม่ได้มารับพระนู่นนี่นั่นไม่ใช่ไม่พูดเลย แล้วเขารู้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันประติดประต่อกันดูแล้วมันไม่สมเหตุสมผล แปลกไหม มันแปลกนะเอ็ดว่า พิลึกพิลั่นอ่ะ ใช่ไหมรู้เลยอะไรเป็นอะไร ก็นั่นน่ะสิคนพูดโกหกเยอะนะแอดว่านะเอาจริงนะคนพูดโกหกเยอะเพราะว่าอะไร มันพูดไม่ตรงกัน เยอะมากพูดไม่ตรงกัน หลายอย่างก็พูดไม่ตรงกันเราถึงจับพิรุธจับข้อสงสัยได้ไง ว่าเฮ้ยมันไม่น่าใช่หรอกเว้ย หมอดูเป็นแม่นมาหมดแล้วหมอเทาหมอทำนะ <laughs> โอ้ยอยู่บ่อน้ำมั่งอยู่นู่นอยู่นี่หมอทำถ้าเป็นแอดบอกว่าหมอ มาด้วยตัวเองเลยดีกว่า อย่าไปทำนายอยู่ที่นู่นเลยมาดูด้วยตัวเองเลยแหละแล้วก็เป็นคนนำข้างหน้าด้วยนะ จะได้โอเคนะหมอจะได้เดินด้วยไงจะได้รู้ว่ามันเดินเหนื่อยๆเหมือนกันนะลุยปงลุยป่าเนี่ย ให้หมอมาเดินหาเองเลย ง่ายกว่าเยอะเอาจริงๆมันต้องเป็นอย่างนั้นนะครับไม่ใช่แกไปนั่งดูอยู่ในห้องไม่ใช่อ่ะต้องเนี้ยเอามาข้างนอกเลย เอามาดูกันเลยเขาก็หาละเอียดเอาพูดง่ายๆแม้แต่หมาแมวยังไม่รอดสายตาเอาพูดแค่นี้ หมาแมวยังไม่กล้ารอดสายตาเพราะอะไรเขาโดนละเขาหาละเอียดขนาดนั้นคนมันเยอะไง ตอนหลังๆนี่คนเพียบเลยคนหลายร้อยคนเรียงหน้ากระดานเนี่ยโอ้โหมันจะรอดไหมนะไม่รอดสักคน ต้องเห็นหมดแหละ ก็นั่นน่ะสิแล้วต้องถามนะคนกลางคืนมันก็ต้องถามว่า มันต้องถามว่าบทประพันธ์นี้ใครเป็นคนเขียน เห็นไหมเราต้องถามนะ บทประพันธ์นี้ใครเป็นคนเขียน ต้องย้ำตรงนี้ ผู้กำกับนะครับผู้กำกับภาพยนตร์เนี่ย ใครเป็นคนเขียนบทประพันธ์จะให้เขียนไปทางไหนก็ได้ FC นะ จะให้เขียนไปตรงไหนก็ได้ แล้วก็เรื่องนิทานในซอ อันนี้มันเป็นวงนอกนะ นิทานในซอนี่คือวงนอก วงนอกที่จะเอาไปทำมาหากินไง เอาในซอขึ้นมาอ้างนะ ในซอเห็นเหตุการณ์นู่นนี่นั่นนะ แล้วก็เปิดการช่วยเหลือในซอ เปิดรับบริจาคช่วยเหลือในซอ มันจะเป็นเงินเท่าไหร่นะ แอดไม่รู้หรอกนะตรงนั้นนะ มันชัดเจนไหม FC มันยิ่งกว่าชัดเจนอีก คือคนเราถ้าไม่ได้ทำผิดนะ คนกลางคืน คนเราถ้าไม่ได้ทำผิดนะ เขา